เซ็นอิสึมาแล้วจ้า เซ็นอิสึจากดาบพิฆาตอสูรนะคะ ก็มีน้องๆหลายคนขอมานะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นภาพแบบว่ากำลังจับที่ใบหน้านะคะ เราก็เลยจะวาดส่วนใบหน้านะคะ แล้วก็ต่อมาที่ส่วนมือด้านข้างนะคะ ค่อยๆวาดทีละนิ้วนะคะ ใส่เล็บเข้าไปนิดนึงนะ แล้วก็ค่อยมาใส่ส่วนผมนะคะ ก็จะมีความเอ่อตรงปลายเนี่ยค่อนข้างเหลี่ยมนะคะ แบบนี้เลยก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ใส่เส้นนะคะ ตรงปลายด้วยนิดหน่อยนะคะ เป็นการตกแต่งนะคะ แล้วก็ค่อยมาใส่ผมส่วนที่เหลือนะคะ ให้หมดนะ แล้วค่อยมาต่อส่วนของข้อนะคะ แล้วก็ส่วนบ่าไหล่ต่างๆนะคะ ใส่ชุดด้านบนนะคะ เป็นปกคอเสื้อนะคะ แบบนี้เลย แล้วค่อยมาเติมส่วนรายละเอียดนะคะ ของส่วนใบหน้าของเซนอิสึนั่นเองส่วนเสื้อนะคะก็จะมีตกแต่งลายที่เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ด้วยนะนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใบหน้านะคะก็เริ่มตั้งแต่คิ้วนะคะ ก็ค่อนข้างหนาแล้วก็มีความแหลมที่ปลายเล็กน้อยด้วยนะคะ สายตานะคะ ภาพนี้ก็จะเป็นแบบตาตกลงมานิดหน่อยนะคะ แล้วก็เอ่อจมูกเล็กๆนะคะ ปากนิดนึงนะคะ เป็นรูปแบบนี้เลย ใครชอบเซนอิสึบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยจ้า